ทุกคนมากเลยนะครับ <laughs> ก็พูดพูด ไม่ค่อยเป็นเหมือนเดิมแหละก็ก็ขอบคุณทุกคนมากจริงๆนะครับ ก็เอ่อก็สนุกเนาะสนุกไหมฮะวันนี้ เราก็ทำเต็มที่เนาะก็อาจจะมีแบบผิดพลาดอะไรบ้างก็ ก็ลืมลืมมันไปซะก็ นะฮะก็นะครับเป็นเรื่องปกติ ก็ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ก็เดี๋ยว คิดว่าต้องมีโอกาสได้ได้เจอกันอีกแหละนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอเนาะว่าเป็น วันไหนที่เราจะมีโอกาสแบบนี้อีกนะครับก็ ห้าเสาร์หน้าเลย เสาร์หน้ามีอยู่แล้วมันเป็นอีเวนต์ไงมันมีอยู่แล้วแต่แบบอย่างใหญ่ๆอย่างนี้อีก เออ ครับโอเคครับมาถ่ายรูปกัน
โอเคถ่ายรูปเดี๋ยวขอให้พี่นั่งตรงนั้นนะคะ
โอเคนะครับตรงนี้นะ
โอเคข้างหน้านี้กันนะจ๊ะ
เข้าไปใกล้ๆนะโอเคครับ
พี่นั่งตรงลูก
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เอาประมาณนี้โอเคยังไม่เสร็จ นิดนึงข้างหลังครับโอเคจ้ะอ่าโอเคครับ
ด้านหลังมีป้าย
อ่าโอเค เห็นทุกคนนะครับเห็นทุกคนนะฮะแต่ถ้าคือข้างหลังเนี่ยคือถ้าไม่ไม่ไม่ขวางก็มานี้ได้หน่อยได้ แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงครับเดี๋ยวผมขอดูเฟรมก่อนนะแป๊บนึงนะครับทุกคนครับ หนึ่งสองแป๊บนึงนะ
คือพยายามไม่ตอนไป
โอเคนะครับพร้อมนะฮะ น้องคนนี้ถอยหลังถอยหลังเข้าไปอีกหน่อยฮะไม่เราเราไม่เห็นเราโอเคครับ โอเค อ่าใช่ใช่ฮะโอเคอ่ามองมองนี่ก่อนนะครับทุกคนครับหนึ่งสองสาม โอเค พร้อมมาดูแลตัวเองทุกคนนะครับโอเคอ่าหนึ่งหนึ่งสองสามเย้ ขอวันมองวันมองอีกทีซ่อมทีซ่อมที ให้ชัวร์ให้ชัวร์เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่าโอเคอ่าสุดท้ายหนึ่งสองสาม โอเคครับเรียบร้อยครับ